วันนี้ป๊าป๊าพาหนูมาเที่ยวค่ะ
ไป
ป๊าป๊าหนูกลัวหลงค่ะป๊าป๊าซื้อรองเท้าให้หนูได้ไหมคะ
ครับ เอากี่คู่คะ
เอาหนึ่งคู่ค่ะ
ป๊าป๊าให้2คู่ไหมคะ
ไม่เอาค่ะอุ้ยหนูอยากได้อันนี้กับวันนี้ตอนโตหนูมาซื้อก็ได้ไม่เป็นไรป๊าหมาเสียเงิน
เอามาให้ซื้อเลยได้ตอนนี้ครับอยากได้อันไหนแต่ว่าคู่มันใหญ่เกิน
ตอนหนูโตกดก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูมาซื้อเองนะป๊าป๊าหนูขอโทษค่ะอย่ากอดหนูนะ
ก่อน ป๊าป๊าไม่ได้โกรธเลยป๊าป๊าไม่ได้โกรธเลยลูกแต่หนูต้องฝึกขอโทษเก่งๆนะเดี๋ยวได้เก่งขึ้นไหนพูดให้ป๊าฟังอีกทีหนึ่งได้ไหม
ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ
เก่งมากจุ๊บๆทีหนึ่ง เก่งมากเมื่อกี้ปุยเมฆเหยียบเท้าผมเหยียบจนหายเจ็บแล้วเขาเพิ่งจะมาขอโทษผมได้ต้องฝึกให้น้องขอโทษเก่งกว่านี้เอาเลยถ้าปุยเมฆเลือกไม่ได้ป๊าป๊าให้2คู่เลยอะ
คู่เดียว
เอาคู่เดียวอ่ะทำไมไม่เอา2คู่
หนูอยากช่วยป๊าป๊าประหยัดค่ะถ้าหนูใช้เงินหมดแล้วป๊าป๊าจะเอาตังค์ที่ไหนกินข้าว
ขอตังค์จากอากงหน่อย
แล้วอากงจะให้ไหมอ่ะแล้วถ้าอากงหมดตังค์ไปด้วย
ก็ปุยเมฆก็โตแล้วก็หาเงินให้ป๊าป๊าไง
ถ้าหนูโตแล้วหนูกับน้องจะช่วยหาเงินเข้าบ้าน
โอเคเก่งมาก
ป๊าป๊าหนูรักได้แล้วค่ะ ป๊าป๊าไปซื้อกระบอกน้ำกันค่ะ
ไปดิไป
ป๊าป๊าอยากได้อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เอาลูกเดี๋ยวมันเลอะเต็มบ้านลูก
หนูช่วยป๊าป๊าทำงานกลับมาซื้อให้หนูได้ไหม
ได้ ข้อดีของปุยเมฆนะครับคืออธิบายด้วยเหตุผลไม่เคยงอแงเลยนะครับต่อให้อยากได้มากแค่ไหนก็ไม่งอแงนะครับหนักไหมลูกปุยเมฆ
ของหนูหนูถือเองได้ค่ะ
เก่งมาก
อันนี้จาก 2,400 ก็เหลือ 1,300
อ๋อ 1,300 ก็ไม่ถูกอะโดนกระบอกน้ำอีก 1,300 ครับอันนี้ลดจาก 2,400 เลยนะปุยเมฆหนูใช้กระบอกน้ำไปละ 2,400 เลยอะ
ขอบคุณค่ะป๊าป๊าซื้อให้ปีหมอกด้วย
ไปหมอกอันนี้ไหมล่ะ
ป๊าป๊าขอบคุณค่ะที่ซื้อกระบอกน้ำให้หนูจะรักษาไม่ให้หายค่ะ
ค่ะก่อนไหน เต็มอิ่มแล้วครับวันนี้กับลูกสาวกลับบ้านดีกว่าครับไปเลี้ยงควายต่อไหมลูก
ป๊าป๊าซื้อควายให้หนูหน่อย <laughs>